สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ เรื่องแรกครับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยได้มีการประกาศโปรแกรมการแข่งขันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็รวมทั้ง Manchester United แล้วก็ท็อตแนมฮอทสเปอร์ด้วยนะครับที่มีการเลื่อนการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีโควิด -19 เนี่ยเล่นงานนั่นเองนะครับ ในเกมของสเปอร์ก่อนนะครับสเปอร์ที่ไปเยือนเลสเตอร์เนี่ยเดิมทีเนี่ยก็โปรแกรมอยู่วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็จะเลื่อนมาเตะในเดือนนี้วันที่ 19 เวลา ตี 2:30 ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนเกมของแมนยูที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เดิมทีเนี่ยเป็นวันที่ 14 ใช่ไหมครับที่ผ่านมานะก็เลื่อนมาเป็นวันที่ 19 นะครับเวลา ตี 3 เตะดึกเลยนะฮะ ก็นี่คือการยืนยันนะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็เว็บไซต์สโมสรเนี่ยก็มีการประกาศยืนยันเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับที่น่าสนใจเนี่ยมีการเคาะประเด็นออกมาจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail เนี่ยมีรายงานออกมานะครับว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยกังวลครับว่าเขาเนี่ยไม่มีทั้งเวลาแล้วก็อิทธิพลภายในทีมมากพอนะครับที่จะแก้ปัญหาภายในทีม Manchester United ในบทบาทการเป็นกุนซือนะเพราะว่าในระยะเวลา 6 เดือนเนี่ย เวลามันน้อยเกินไปนะครับก็เลยมีความกังวลว่าจะเคลียร์ไม่ขาดนะครับแล้วหลังจาก 6 เดือนเนี่ยสัญญาเรื่องของการเป็นกุนซือเนี่ยก็ไม่รู้แหละว่าจะได้คุมต่อไหมแต่ว่าตามเดิมเนี่ยก็คือจะหมดลงแล้วก็ ไปเป็นที่ปรึกษาอีก 2 ปีอย่างที่เราทราบกันนะครับ รังนิกเนี่ยเจอปัญหาหนักมากๆนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับมันก็เหมือนกับยุคมืดที่มันผ่านมานั่นแหละแล้วก็คล้ายๆกับตอนที่โอเล่โดนนั่นเองนะครับที่ ตอนนี้ขวัญกำลังใจนักเตะภายในห้องแต่งตัวต่างๆเนี่ยมันได้ยินข่าวออกมาเนี่ยมันก็แยกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีปัญหาเรื่องของการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของราล์ฟ รังนิกนู่นนี่นั่น กระแสเต็มไปหมดเลยนะครับรังนิกเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่มีเวลามากพอที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะจบซีซั่นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็เหมือนกับว่าทำให้เต็มที่ที่สุดก็คือเตรียมวางรากฐานเอาไว้นะครับเคลียร์เรื่องพวกนี้เอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการ วางมือไปแล้วก็ไปรับงานเป็นที่ปรึกษาอย่างที่ว่ากันไปแล้วก็เป็นการส่งไม้ต่อให้กับผู้จัดการทีมรายต่อไปเข้ามานะครับนะ แล้วถ้าถามถึงความคาดหวังที่ให้ราล์ฟ รังนิกเนี่ยมาเป็นกุนซือแบบถาวรเนี่ยก็อาจจะหมดโอกาสไปด้วยนะครับเพราะว่าณเวลานี้ก็เหมือนกับจะเอาห้องแต่งตัวไม่อยู่นะครับแล้วก็มีปัญหารอบด้านถ้าเกิดยังเคลียร์ไม่อยู่ในตอนเนี้ยเรื่องของการที่ราล์ฟ รังนิกบอกว่าอาจจะ มีการเป็นกุนซือแบบถาวรต่อไปหลังจากนี้ก็ได้เนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปก็ได้นะครับเพราะว่านักเตะก็เหมือนจะไม่เอาด้วยตามกระแสณตอนนี้นะครับนะแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีการคุยกันแบบรู้เรื่องแล้วก็เอาห้องแต่งตัวอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เกิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราล์ฟ รังนิกเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งก็เจออีกรอบหนึ่งแหละนะครับแต่ละกุนซือก็เจอปัญหาแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ ก็รวมทั้งนักเตะเนี่ยยังมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการฝึกซ้อมของราล์ฟ รังนิกด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยดึงเข้ามาอย่างคริสอาร์มาร์หรือว่าอีวานชาร์ปนะฮะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานโค้ชชุดใหม่นะครับโดยทางคริสอาร์มาร์ที่นักเตะหลายๆคนเนี่ยรู้สึกสงสัยในเรื่องของศักยภาพการ train หรือว่าการควบคุมการฝึกซ้อมเนี่ยเพราะว่าคริสอาร์มาร์ในช่วงโปรไฟล์หลังๆมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีการโดนไล่ออกจากตำแหน่งถึง2ครั้งด้วยกันนะครับในระยะเวลา15เดือนนะครับในการเป็นกุนซือหรือว่ามีส่วนร่วมในการคุมทัพนิวยอร์กเรดบูลแล้วก็โตรอนโต FC ส่วนทางชาร์ปเนี่ยก็อาจจะมองว่ามือก็ยังไม่ถึงอะไรประมาณนั้นครับเป็นโค้ชที่โปรไฟล์ไม่ได้โดดเด่นนะและเชื่อกันว่าปัญหาที่ราล์ฟ รังนิกกำลังพบเจอเนี่ยมันก็คล้ายๆกับตอนที่โชเซ่ มูรินโญ่อยู่นะครับหรือว่าโอเลกุนนาร์โซชาในช่วงท้ายนั่นเองนะครับที่นักเตะเริ่มที่จะ แยกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนละนะครับเป็นก๊กเป็นกลุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไม่เป็นแบบทีมเวิร์กไม่เป็นแบบทีมเดียวกันนะฮะทีนี้มันก็เป็นอย่างที่ข่าวเล่นกันออกมานะครับขณะที่ตัวสโมสรเนี่ยก็พยายามที่จะกำจัดนักเตะเหล่านี้นะฮะนักเตะที่ไม่ค่อยมีใจนักเตะส่วนเกินค่าเหนื่อยพุ่งแรงนะครับนักเตะที่ทัศนคติไม่ดีออกจากทีมเหมือนกันนะอย่างเช่นในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยที่มีความต้องการย้ายออกจากทีมแล้วก็มีการแบกค่าเหนื่อยสูงมากๆ 200,000 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในรายของฟิลโจนก็อยู่ในข่ายนะครับแล้วก็ ในรายของป็อกบาเจสซี่ลินการ์ดฮวนมาต้าอะไรประมาณนั้นครับที่มีการแบกค่าเหนื่อยนักเตะบางรายก็ไม่ได้แบบมีทัศนคติที่แย่นะแต่ว่ามีค่าเหนื่อยที่สูงอายุเริ่มมากนะครับก็ถึงเวลาจะต้องโละเปลี่ยนถ่ายกันออกไปส่วนนักเตะบางรายที่ทัศนคติมันแย่จริงๆนะครับมีเรื่องของการเล่นแง่โดยตลอดเนี่ยก็ปล่อยเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันจะโละทีเดียวก็ไม่ได้นะครับบางอย่างมันก็มีเรื่องของการติดต่อนู่นนี่นั่นที่มันทำให้ดีลล่มกันไปก็มีเหมือนกันนะครับจริงๆทางสโมสรก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะก็พยายามโละแต่ว่ามันโละยากจริงๆที่จะโละทีเดียวนะครับแต่ว่ารอบนี้น่าจะโละกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันมีนักเตะหลายรายนะที่สัญญาใกล้ที่จะหมดด้วยนะครับ นี่คือรายงานจาก Daily Mail นะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาในเรื่องของความกังวลของราล์ฟ รังนิกนะครับสุดท้ายผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นข่าวที่ต้องฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับในเรื่องนี้นะมันก็มองได้ว่าเป็นบทวิเคราะห์แล้วกันนะครับที่เอามานำเสนอกันนะ แล้วก็อีกกระแสหนึ่งนะครับที่ Daily Mail เนี่ยสื่อเจ้าเดิมเล่นกันออกมานะครับมีการเปิดเผยว่าแมนยูเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ติดต่ออันโตนิโอคอนเต้มาคุมทัพถ้าย้อนกลับไปนะเนื่องจากว่าสไตล์การทำทีมของคอนเต้เนี่ยไม่น่าจะเหมาะสมกับทีมนั่นเองนะครับซึ่งเชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยพิจารณาดึงตัวคอนเต้มาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ต่อจากโอเล่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายก็คือล้มเลิกกันไปนะครับโดย Daily Mail เนี่ยบอกว่าคอนเต้เนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแต่เป็นโค้ชประเภทที่ผู้เล่นเนี่ยต้องทำตามคำสั่งแล้วก็คำแนะนำอย่างเคร่งครัดครับซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับ สไตล์การคุมทีมของแมนยูหรือว่าภาพรวมของแมนยูก็ได้อย่างเช่นคอนเต้ต้องสั่งว่า ทำแบบนั้น10อย่าง6อย่างเนี่ยคุณก็ต้องทำไม่ได้นะครับเขาต้องการโปรแกรมผู้เล่นที่ละเอียดทุกนาทีนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเหมาะสมกับเรามากแค่ไหนนี่คือแหล่งข่าววงในของสโมสรแมนยูที่ Daily Mail เนี่ยเขาไปจับมานะครับ หลังจากนั้นนะครับพอทางคอนเต้ไม่ได้รับงานเนี่ยแมนยูก็ไปดึงราล์ฟ รังนิกมานะครับพอไปดึงราล์ฟ รังนิกมาก็เราได้เห็นเรื่องของผลงานได้เห็นเรื่องของสัญญาเรียบร้อยนะครับว่าคุมทีมครึ่งซีซั่นแล้วก็มีสัญญาอีก2ปีส่วนกุนซือรายใหม่ที่ อยู่ในตัวเลือกของทางแมนยูเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับมีเทนฮากพอเชติโน่เบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับแล้วก็เรามารอดูกันครับว่าหลังจากจบซีซั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการทาบทามกุนซือแบบไหนกันนะครับบอร์ดบริหารเนี่ยก็ได้มีการยอมรับด้วยนะว่าทีมเนี่ยยังขาดผู้นำนะครับแล้วก็กำลังวางแผนที่จะเสริมจุดบางอย่างนะครับที่มันขาดหายไปในช่วงตลาดซื้อขายอีกด้วยนะครับนะนี่คือรายงานจาก Daily Mail ที่เอามาให้รับฟังเพิ่มเติมที่ย้อนกลับไปในเรื่องของคอนเต้ซึ่งตอนนี้เอามาพูดถึงกันก็ช้าไปแล้วนะครับคอนเต้ไปอยู่กับทางสเปอร์เรียบร้อย ส่วนอีธานแรดนะครับก็ล่าสุดมีการยืนยันเรื่องของการยืมตัวนะผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ข่าวมันยืนยันมาได้หลายวันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอามาประกาศ Official ว่าอีธานแรดย้ายไปจริงแล้วก็สวมเสื้อบอร์นมัธจริงๆนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับที่จะได้ร่วมงานกับสกอตต์ ปาร์เกอร์ผู้จัดการทีมของบอร์นมัธแล้วก็เพื่อนร่วมทีมใหม่นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีการเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมเนี่ยไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้าอีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของฮูเรน อัลวาเรสที่มีคนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแข้งรายนี้หลังๆเนี่ยข่าวเริ่มเงียบครับ MEN เนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้เป็นที่เข้าใจว่าแมนยูเนี่ยไม่มีความสนใจในการเซ็นสัญญาอัลวาเรสจริงในช่วงเดือนนี้นะครับแหล่งข่าววงในก็มีการระบุกันออกมานะครับว่าไม่มี รายงานอะไรเลยนะครับณเวลานี้หรือว่าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยณเวลานี้นะครับซึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆกับโรมาโน่ที่รายงานกันออกมาครับว่าแมนยูก็อาจจะมีการติดต่อไปจริงแต่ว่ามันเป็นการติดต่อเบื้องต้นมันไม่ถึงขั้นที่จะต้องมีการดึงตัวเลยในช่วงมกราคมนี้นะครับก็เป็นการให้ความสนใจเป็นการสอบถามอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับก็ข่าวนี้น่าจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงมกราคมครับณเวลานี้สื่ออังกฤษเล่นกันออกมาประมาณนี้นะแล้วก็สื่อท้องถิ่นก็เล่นมาประมาณนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวก็สิบอื่นๆนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเนี่ยก็ มีในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับซึ่งมีการรายงานกันออกมานะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็จะรอดูก่อนนะครับว่าใครเนี่ยจะเข้ามาคุมทัพในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็คอยตัดสินใจเรื่องของอนาคตอีกครั้งนะครับหลังจากที่ได้เห็นผู้จัดการทีมรายใหม่เข้ามานะครับซึ่งคนที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูต้องการเนี่ยนะฮะถ้าไม่นับราล์ฟ รังนิกนะณตอนนี้นะครับก็จะมีพอร์ตนะครับมีเทนฮากเบรนดอน ร็อดเจอร์อย่างที่บอกกันไปนะครับอาจจะรวมซีดานด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ยังไม่ทราบแต่ว่าเห็นซีดานมีข่าวเชื่อมโยงกับเปเชนะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะครับที่หยิบยกมาพูดถึงกันก็เป็นในเรื่องของปอล ป็อกบานะครับ ซึ่งตามรายงานข่าว gossip กันออกมาเนี่ยนะครับ รายงานว่า Manchester United เนี่ยพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยระดับ 500,000 ปอนด์นะครับเพื่อเป็นการล่อใจเป็นการโน้มน้าวให้ป็อกบาเนี่ยเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับซึ่งป็อกบาเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่คืบหน้าด้วยนะครับทั้งที่ทางสโมสรเนี่ยก็ยื่นให้ไปแล้วนะครับให้พิจารณาไปแล้วนะแล้วก็นักเตะเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบรับด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยมีการหลุดข่าวกันออกมาหรือว่ามีการแฉกันออกมาแล้วการเป็นข่าว gossip นะฮะบอกว่า เอาไปเลย 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเป็นการโน้มน้าวหรือว่าเป็นการยึดให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อนะครับท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดเปแอสเชแล้วก็ยูเวนตุสซึ่งมันก็ย้อนแย้งกันเหมือนกันนะตามข่าว gossip เล่นกันออกมานะครับนะเพราะว่ามันมีข่าวจากทีมระดับสูงๆหรือว่าในมุมมองผมนะผมมองว่าช่วงเนี้ยแมนยูน่าจะกำลังลดเพดานค่าเหนื่อยอยู่นะครับอยู่ดีจะมาประเคนค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับป็อกบาในราคา 500,000 ปอนด์ซึ่งป็อกบาเราก็ทราบกันดีว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นสักขนาดนั้นนะครับแล้วก็แถมทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการยื่นค่าเหนื่อยขนาดนี้ให้เนี่ยผมว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่แฮปปี้ด้วยนะครับนะถ้าจะยื่นให้เนี่ยก็น่าจะ มีเรื่องของการคุยที่ดีกว่านี้เม็ดเงินที่สมเหตุสมผลมากกว่านี้นะ แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับก็เป็นเรื่องของอองโตนี่ มาร์ซิยาลนะครับมีรายงานออกมาจากโยเรียนเมนาดนะครับนักข่าวคนดังจากสื่อฝรั่งเศสเลยนะครับมีรายงานกันออกมานะครับ เขาบอกว่าบาร์เซโลนาแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยได้มีการติดต่ออองโตนี่มาร์ซิยาลจริงนะครับแล้วก็มาร์ซิยาลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเซบีย่าแล้วก็ฮูเรียนโรเบเตกีจริงกุนซือของทางเซบีย่านะครับซึ่งเซบีย่าก็กำลังพูดคุยกับ Manchester United แบบต่อเนื่องนะครับในเรื่องการยืมตัวแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ลงรอยกันนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเม็ดเงินที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคแหละได้รู้ความเคลื่อนไหวก็คือกำลังเจรจาแล้วก็มีอีก2ทีมให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ